สื้อชีฟองสีขาวค่ะ สวัสดีนะคะ คุณลูกค้าสวัสดีค่ะ เพนนีมาพร้อมกับเสื้อชีฟองตัดต่อผ้าลูกไม้ชิ้นต่อชิ้นเลยนะคะ คุณลูกค้าเป็น blouse shirt นะคะ กระดุมผ่าหน้าปลดได้ทั้งหมด มีซับในเป็นผ้าชีฟองเย็บติดนะคะ เพนนีรีวิวที่ไซส์ M อก 38 เกือบเกือบ 39 นะคะ ความยาว 24 นิ้วนะคะ คุณลูกค้า ทรงแขนนะคะ จะเป็นทรงแขนกระบอกนะคะทำทรงใหญ่นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ตัดต่อผ้าลูกไม้ชิ้นต่อชิ้นเช่นเดียวกันนะคะ ปลายแขนจะอัดพีชนะคะ คุณลูกค้าสวยเก๋ค่ะ ด้านหลังนะคะ เรียบๆนะคะ ตอนนี้เหลือ 3 ตัวสุดท้ายราคาน่ารักเลยค่ะ ราคาพิเศษกันเลยนะคะ สีครีมนะคะ คุณลูกค้าสีครีมหรือสีเบจไซส์ L อก 40 41 นะคะ สีแดงค่ะ สีแดงเลือดหมูนะคะ ไซส์ XL อก 42 นะคะ สวยมากเลยค่ะ คุณลูกค้าใส่ออกงานได้ใส่ได้